สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง JOE and NAM in N Y C ค่ะ วันนี้ก็มีน้ำคนเดียวนะคะ เพราะว่าโจติดทำงาน วันนี้ค่ะมีคลิปที่เราจะไม่ reaction ไม่ได้เลย เพราะว่าเราเป็นเลเซอร์ แล้วก็ตอนนี้นะคะ Laz1 มาเจอกันครบ ห้า คนแล้วในรอบหนึ่งเดือน เราดีใจมากเลยทุกคน คือคิดถึงต๋าห์อู๋ คิดถึงบรรยากาศของ ห้า คนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเจอคลิปที่ Twitter เขา repost กันเยอะมากก็คือ ตอนที่เด็กๆ ห้า คนวิ่งมาเจอกัน มันเป็นภาพที่ประทับใจมากเลยทุกคน เดี๋ยวไงเราไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องขออนุญาตคุณ CrazyRay ด้วยนะคะ ที่จะโพสต์คลิปนี้ลงไปในช่องนะคะ เป็น fancam นี่ไงออฟโรดวิ่งมาแล้วดูดิหูกระโดดตัวลอยเลยดิ เป็นโต หูกอดแน่นมาก เจลก็ตามมา โอ้ย อูไดมอนด์มาทีหลัง เด็กน้อยเขินนะ อ่าตาอู่น้ำตาคลอเลยอ่ะ อูเป็นต่อนะจะร้องเลยอ่ะ
นี่แค่เดือนกว่าๆเองนะแค่เดือนกว่าๆเอง
อูออฟโรดคงคิดถึงมาก กระโดดตัวลอยเลยอ่ะ
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
โอ้โหเอาอย่าร้องค่ะแม่
คุณพี่คุณพี่
แม่ก็จะร้อง พี่เจเจก็ร้องแล้วเนี่ย
แล้วพี่ก็ร้องทำไมนะพี่ไม่
อ้าวพี่พิธีกรก็ร้องไปด้วย <laughs> ฉันก็อยากจะร้อง อุ้ยออฟโรดเอาแขนพี่มาดูด้วยว่าเจ็บตรงไหนไหมดูสิ ห่วงอ่ะนางห่วงของนางอ่ะ ดูดิเป็นต่อ น้ำตาคลอไปเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างใน ข้างในนะลูกไปพักก่อนพักก่อนแป๊บนึง
โอ้ยดูเป็นผู้ใหญ่มากเลยอ่ะ ต๋าห์อู๋ลุคเนี้ย คือดูดีอ่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู โชว์ของ น้องๆ ไม่ตอบเลยนะนะคะ ห้าคนค่ะ เบอร์ห้าคน หูไดมอนด์ ร้องสดดีทุกที่ค่ะ Laz1 แต่เต้นกันเบากันนิดนึงนะคะ น่าจะเป็นด้วยชุดของต๋าห์อู๋อ่ะ ที่คงเต้นลำบากนิดนึง เหมือนเราไปอ่านว่าถ้าเกิดว่าแบบเต้นแล้วหมวกหลุดอะจะโดนซ่อม แล้วก็เขาก็คงแบบออกท่าทางมากไม่ได้เนาะ อยู่ในราชการทหารอยู่ ออฟโรด ไม่รักแล้วหรอ <laughs> น่ารัก แต่ก็ยังเต้นพร้อมอยู่ค่ะ ถึงแม้จะลายเบา พอต๋าห์อู๋เบาทุกคนก็เลยเบาไปด้วย เดียว โอ้ย ประทับใจอ่ะ รอหนึ่งเดือนเลยนะเว้ยทุกคนกว่าจะได้เห็นภาพห้าคนเนี่ย แล้วต๋าห์อู๋อ่ะเป็นชุดทหารเต้น tpop อ่ะ คนเดียวใน tpop แล้ว ตัวตึงสุดๆชุดก็ตึง โอ้ยต๋าห์อู๋ blocking อาจจะรวนๆนิดนึง เพราะว่าไม่ได้ซ้อมกันมาเลยไงเพิ่งเจอกันเลยสดๆอ่ะ แล้วไมค์ก็มีแค่สี่ตัวด้วยผัดกันร้องไปมา <laughs> ม่อนส่งมาให้พี่ น่ารัก ไม่รักแล้วหรอ ตอบเลยนะ โฟนน่ารักมากเลยอ่ะ แต่เสียงสดก็ยังดีเสมอ Laz1 ตัวตึง tpop <laughs> เออเออยังกลับมาได้เออเออ ต๋าห์อู๋คือบุคลิกดีขึ้นมากเลยนะ หลังตรง คือหล่ออ่ะเรารู้สึกว่าต๋าห์อู๋หล่อกว่าตอนก่อนเลยอ่ะเพราะว่ามันมีความแมนขึ้นมาเยอะเลยอ่ะ เนี่ยงานกาชาดต้องโดนคนตกเพิ่มแน่เลยบอกเลย เพราะเห็นบรรยากาศคนแบบเยอะมาก เห็นว่าแบบงานวันนี้ก็คือแบบบัตรสอยดาวกับบัตรไองานกาชาดอ่ะ คือขายหมดเกลี้ยงเพราะว่า <laughs> ชีแสงไป ซุ่มซื้อกันเยอะ นะถ้าไปแล้วตอบเลยนะ คิดถึงต๋าห์อู๋มากเลยอ่ะ นี่ขนาดว่าหายไปก็ยังแบบแอบส่องไอจีว่าแบบเจเจเขาไปเยี่ยมวีคนี้เป็นยังไงบ้างส่งอาหารเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแค่มีคลิปเล็กๆน้อยๆก็ดีใจแล้วอะ ตะลึงตะดึงตะดึงตึง ตะดึงตะดึงตะดึงตึง โหหล่อมากอะชุดทหารนะตาอูเอ้ย ตึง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  เก่งมากเด็กๆ Laz1 ประทับใจถ้าอยู่หน้างานฉันร้องแล้วนะฉันบอกเลยตอนเนี้ยฉันไม่ร้องแต่ว่าตอนดูคลิปครั้งแรกที่เด็กวิ่งมาเจอกันอะ จะบอกว่าตอนที่ดูคลิปครั้งแรกอะที่เด็กวิ่งมาเจอกันแล้วออฟโรดกระโดดไปกอดต๋าห์อู๋กับเป็นต่อเราอะร้องเลยอะดูนั่งดูอยู่ในรถไฟคือแบบ คือมันเป็น moment ที่แบบเหมือนแบบเพื่อนที่แบบร่วมประสบการณ์ด้วยกันมาตั้งแต่ Last iCon ร่วม ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกอย่างมาด้วยกัน แล้วก็มาเดบิวต์แล้วมาเจอกันทุกวันแล้วต้องห่างกันเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้เจอหน้ากันเลยแล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เขาได้ได้ได้เจอหน้ากัน ออฟรถ รถยังไม่จอดสนิทวิ่งมาไปกอดพี่ต๋าห์อู๋เลยอะแล้วแบบเป็นภาพที่ประทับใจมากเราอ่านทวิตเห็นบางคนที่ไม่ได้เป็นติ่ง Laz1 อะก็ร้องไห้ไปด้วยเพราะความประทับใจนี้นึกออกปะมันเป็นภาพที่แบบ มันเป็น feel full fulfill อะ แล้วก็เห็นได้ข่าวว่างานกาชาดอะ <laughs> ชีแสงอะซื้อแบบพวกสอยดาวอะไรเงี้ยแล้วก็ได้แบบหม้อหุงข้าวทองสลึงอะไร อะไรอย่างเงี้ยขอให้ทุกชีแสงทุกคนที่ซื้อตั๋วได้เบนซ์กันด้วยนะคะ อวยพรกันทุกคน ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนรอนะคะ เห็นพี่ทหารบอกว่าต๋าห์อู๋จะออกมาวันที่เก้าธันวานี้ เพราะว่าฝึกเสร็จครบสามเดือนแล้วก็จะได้พักสิบห้าวัน เดี๋ยวเราจะรู้กันว่าน้องจะออกมาทำงานหรือเปล่า แล้วก็คอยเชียร์ เด็กๆกันด้วย อย่าลืมนะคะ ติดตามเด็กๆ Laz1 แล้วก็เด็กๆ Last iCon แล้วก็ tpop ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ ภาพประทับใจแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย